โอ้ยแม่งเฟี้ยวมอไซค์อ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษครับ
แม่ง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอาพี่วิลเลียมไม่เติมอ่ะ เก้าสิบเต็มถังครับพี่
กูเติมอยู่เนี่ยจ่ายไปด้วย
พี่วิลเลียมมันเปิดไฟหน้าได้ไหม เฮ้ย นั้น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 หนูขอไปเต้นแป๊บหนึ่งดิ
เต้นอะไรวะ
ไปเยาวราชหน่อย
ที่ไหนอะ
ดูข้างบนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยขับไกลนะมึง
แล้วแล้วพี่ส่องไฟให้หนูนะขึ้นไปอีกขึ้นไปขวามือ
ตรงไหนวะเนี่ย
ลงไปตรงตรงตรง
อ่ะ
ตรงตรง
อ่ะดงดง
นี่นี่ตรงนี้นี่ เออเดี๋ยว
เนี่ย
เออ
เดี๋ยวไหน
จอดจอดจอด ไม่ตรงไหนสวยวะ
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหม
เออตรงนี้ไปตรงไม่ดีตรงไหม
อ่าตรงไปตรงไปดิก
อ่า จอดจอด พี่พี่ส่องไฟให้เร็วพี่พี่ขับ
อ่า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 
ไม่ส่องข้างหลังฝั่งนู้น ตรงนะ เดี๋ยวเต้นหน่อย
อย่างนี้เหรอ เอ็มวีก็ไม่ดูอีกไอ้เหี้ยดูให้เขารู้ว่าไข่วาลาด
เออ พี่ขอไฟสูงสูงขอไฟสูงสูง
ตัวเท่านี้อ่ะกูซ่อมก่อนอ่ะมันจะได้แบบ perfect ที่สุดนะ
ใช่
เหี้ยเป็นตากล้องให้มึงอะเนี่ยตั้งแต่เป็นนางช่างกันเป็นตากล้องให้มึงแล้ว
I'm a rockstar I'm a rockstar เฮ้ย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  and a rockstar I'm a rockstar I'm a rockstar ว้าวโคตรเฟี้ยวอ่ะ พร้อมค่ะ วิขอไฟสูง
กูสูงสุดแล้วนรกเอ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่
มันไม่ค่อยส่องอ่ะ มันไม่ส่องหน้า
เอาไปไป อ่ะกูต่อฮะ
มันส่องขา
กูทำไงกับมึงเนี่ย
ถอยหลังยี่ถอยหลัง
ไม่ไม่อืม อ่ะถอยหลังอ่ะ ได้ไหม
ไม่เอา เออ
กูยกขา
หนูว่าพี่ต้องไปเอารถรถใหญ่กว่านี้ อันนี้มันเล็กไปอ่ะ
นี่ไงนี่มันมาถ่ายนี่นี่จะขึ้นเนินให้
มันต้องกลางถนนนะ
อัน
วิเฟียว
เยอะ สรุปมึงเฟี้ยวไม่เฟี้ยวเนี่ย
แต่มันต้องเป็นกลางถนน
ขึ้นมามึงขึ้นมามา ต้องไปถนนนี้เท่านั้นไหม
ต้องถนนนี้ เพราะว่าตรงนี้เหมือนเยาวราช
มึงมีรถเตี้ยๆไหม เบิกรถมาสักคันนึงดิฮะ
ต้องเบิกอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ที่มึงคิดว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้อะ
รถร้อยโลเหรอ
เออให้มันแบบเรียบๆอะที่แบบกูสามารถเอาหน้ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้เนี่ยคอซิต้ามีไหมคอซิต้าไอ
เรียบเรียบเนี่ย อันนี้เรียบ
เอ็กซ์คลูซีฟก็ได้
เนี่ยเรียบไหม
มึงจอดก่อนลองดูว่ากูขึ้นได้ไหม มึงไม่ต้องขับสิอยู่ซื่อๆดันขึ้นมาดันขึ้นมาเอาตรงเอา ไอ้เหี้ยมันขึ้นยากกว่าเกลมีเตี้ยกว่านี้ปะคอซิต้าเงี้ยขึ้นง่ายกว่านี้มีไหม
มี
เนี่ยไอ้เกลเนี่ยคอซิต้าเนี่ยอย่างนี้เลยดู ได้ตาม
เออแบบนั้นแหละเอาแบบนั้น
ขับคอซิต้าไปเจอที่ถ่ายทำนะ
โอเค
สามทุ่มแปดถึงนะไม่งั้นเดี๋ยวเบรกดาวแตกนะ อ่ะเลือกมุมเลือกเหลี่ยมเลยถอยขึ้นไป
อันนี้อันนี้ ได้ไหมอ่ะ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยนี่นี่มาจอดนี้จอดต่อตูดนี้ต่อตูดนี้ต่อตูดนี้ อ่าประมาณนี้ไอสัตว์ลึกไปอ่าถอยจอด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 ให้ตรงนะเออนั่นแหละเอาลงเอา
พี่แล้วอันนี้เปิดไฟไหมคันเนี้ยมันสตาร์ทตั้งไว้ปะ
ไม่ มันไม่ได้มัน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 มีคนขึ้นมันตามไปไม่ได้ อันเนี้ยอ่ะ โดนหน้าแล้วอันเนี้ย
ไหนดูดิ สวยเปล่า ว้า เฮ้ยขอขอสูงอีกนิดนึงเออแบบนี้แหละ
ได้ใช่ไหม
น่ะไม่เอาสูงอีก เออ
อืมกูหงายอีกอะ รอก่อนยืนเฉยไว้น้อง ได้ยังอ่ะได้ยัง
ได้ อันนี้แหละ
อ่ะ จะหล่นกูจะหล่น กูหงายน้อง
เอาเอา โอ
ฟังฟังเวลา
้
เวลาพร้อมเนี่ยออกสเต็ปเลยมาเดี๋ยวนับให้
อาบน้ำ
แป๊บนึง รถมึงเป็นเฮียอะไรวะสั่นไม่หยุดเลย เอา หนึ่งสองสามสี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ ขอขึ้นอีกนิดนึง
อ่าอ่า
อ่าได้ได้อันนี้ไฟส่องหน้าละ
อ่าอ่า อ่าอ่าหนึ่งสองสามสี่เอา
เฮ้ เฮ้ ไม่ได้เอาใหม่เมื่อกี้เห็นรถพี่วิลเลียม
มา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 
พี่วิลเลียมอย่าไหลรถลงมาสิ
มันไหลให้กูเองเว้ย นึงนะ
มันสตาร์ทตั้งไว้ไม่ได้เหรอรถนั้นเหรอ เอออันนี้
ไปไปไปลงไปยืนแป๊บมึงไป
พร้อมค่ะ สามสี่ โอ้เช้าแล้ว ไฟจะดับแล้วเยาวราชอ่ะ
มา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 เร็วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม เออเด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 อยา อันเดดาดาอันเดนอันเดพายา I'm a rock star I'm a rock star and the hey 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 I'm a paya I'm a rock star I'm a paya I'm a hey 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 I'm a rock star and then they ฮะฮะฮะ
ไปสัตว์เสร็จแล้วไปกลับ
มันเช้าแล้วว่ารอกลางคืนนอนได้ไหมอ่ะอีกคืนนึงอ่ะ
เออไปไปเก็บรถไปเพื่อนมึงไป
มันต้องเป็นกลางคืน โอ้
ไอ้เกลมึงถีบกูทำไมเนี่ย
ที่บ้าอะไรมึงอะแหละมองไม่มองทาง โอ้
กับมิเกล
แม่ไอ้สักนี่ขับรถไม่มองนะมึงอ่ะ ชนได้ยังไงไม่เห็นนางฟ้าเลยไง
ทุย
พี่วิลเลียมไม่ซ้อมแล้วเหรอเดี๋ยวนะเนี่ยพี่เตยเต้นอยู่เนี่ย
กูจะไปซ้อมแหละ เอ้ยไอเตยเธอเธอเธอเป็นตากล้องให้นี่ เป็นตากล้องเป็นทีมไฟให้เกลดิ แม่งแอมมาล็อกสตาร์แอม เออแต่รอตอนกลางคืนนะเธอ
โฮซานีเนมูเนมูตาลาดาเอโมดิโซรีดาเดดูเดโรเวดาชีเนจีเนจีเนจีเนปีโตโปโรพาดาจีนมจีนจีเนจีเดบาราพายาจีเมจีเมจีเมเมจีเดบาพายา
แอมมาล็อกสตาร์ให้มันอ่ะเดี๋ยวกูจะถอยรถขึ้น
เอาใหม่พร้อมกันดิ
ใช่
โอ้
มาเนี่ยขึ้นมาพี่พาพี่พาเฟี้ยวน้อง ไม่ให้ลองนะ
โฮซาดิดุบุโรบุราพายาตุมลิลาลาลาดุบุตบนีลาจีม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 าพายาจีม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 าโบลาลายา
มามามาเห็นแง้วแง้วอยู่นานแล้วเมื่อกี้อยู่บนเตียงห้อย
หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะเอาใหม่เลย
อ้าว
หนึ่งสองสาม เฮ้ นี่เป็น
ไปไปนอนต่อได้ยัง
ฮะ
ไปนอนต่อได้ยัง
เอาพี่นอนอยู่เหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้นอนอยู่แล้วเมื่อกี้หันมาเห็น
โอ้ลุงลุงอย่าเดินผ่านเขาถ่ายเอ็มวีอยู่เอ้า
เออ
ลุง
ขอถ่ายแบบอันเดอร์ได้ไหมอันเดอร์
มีเหรอ
ไม่รู้อะ
อืม
อันเดอร์อันเดอร์ วิมีป้าเพลงนั้นอ่ะเต้นกันเต้นกัน มาเร็วมา
ยาวเลยทีนี้
หาท่าเลย
เต้น มาเต้นกัน
ไม่ไม่ไปซ้อมล่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
พี่วิลเลียมเต้นเพลงนี้กันเนี่ย
ทีมยังไม่มาเลยเฮีย
ปากดีมิสแกรนปากดี ปากดีมิสแกรนปากดี
ท่ามันชื่ออะไรอ่ะ
ถ้ามันชื่อ P A K D W D ปากดีมิสแกรนปากดี ปากดีมิสแกรนปากดีมิสแกรน อ่ะลุงลุงกดพร้อมกันลุง ลุงหนูอยู่กลางลุง กดพร้อมงานพี่วิ่งเลี่ยง
เออเป็นนุ่งกูจามอยู่
โอ้ยยืนตรงๆสิ
อ่าดงดงอ่ะดงดงอ่ะ
หนึ่ง สองสาม เอาใหม่ไม่ตน
เอาหนึ่งสองซ้ำซ้ำคือกดซ้ำกด
ซ้ำคือตุด
อ่ะอ่ะนับ
หนึ่งสองสาม
สองคนเท่ากันนะ
ปากดีมิสแกรนปากดีมิสแกรนตบมันค่ะ ตบมันค่ะ ตบค่ะ
กูเร็วไปอ่ะขอใหม่ได้ปะ
หนูตรงแล้ว
ไม่เห็นกูตรงเหรอ
ตรง
ตรงไหน
ตรงตรงไหนเนี่ย หนูกูเป็นผู้นำแอโรบิกอะไอ้เหี้ย
เอาใหม่มา เอาเพลงอื่นดีกว่า
อืม
เพลงนี้ไหม
อ่ะ
เนี่ยฮึบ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 
ท่าชื่ออะไรอะ
ชื่อ
R A K U T
ลากูเตนลากูเตน
E N มันร้องไงอ่ะ
ลาบูตองลาบูตองอะ
ใช่เหรอ เอามาพร้อมกัน
หมายเยอะไม่ได้หมาย
หนึ่งสอง หนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
ซ้ำแล้วกดนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ซ้ำแล้วกดนะหนึ่งซ้ำคือกด
หนึ่งสองสาม
กูคนไม่ตรงหรือมันไงวะ
ไม่เอาไม่ตรงเอาใหม่ หนึ่งสองสาม
ไม่ตรง
ว่าลาบูตอง
แบบนี้แหละเอาใหม่
หนึ่งสองสาม ตรงอยู่
<laughs> ลาบูตองลาบูตองลาบูตอง
มันร้องว่าลาบูตองจริงเหรอ
เออมึงร้องดิเกลเนี่ยชื่อท่าเหมือนลาบูตองลากูเต็งลาบูตองตองตองนะ
ลากูเต็งลากูเต็งลากูเต็ง ไม่เอาดีว่าเอาละเอาแอนละแดงดีว่ามา เห็นท่าแอนละแดงมะ
เขียนไง
ไอ้ลาแดงไหนมึงว่าชื่อท่าอะไร
A A N R พี่พี่ต้องบอกว่า R A N A พิมพ์มาเดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
เออ
วีหนึ่งหรือวีสองอะ
เอา V หนึ่ง เอา V หนึ่งก่อน
ไม่ได้ไอ้หมายตายปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเต้นจนตายไอ้เหี้ย
อันนั้น แล้วรุ่นใหม่ได้ได้ไงอ่ะ
มันเต้นจนตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมายมึงหางไม่ดูข้าวเลยเหรอ
ยามชีหัวใจฉันแล้วก็จำร้านแรงเบอร์เบอร์ของฉันเราแอนแรงแรง
ใครมันฆ่ากูไอ้เหี้ย แป๊บนึง เคลื่อนไหนหนึ่งหรือสอง อะไรวะเนี่ย
เอาหนึ่ง
อันนี้หนึ่งเหรอ
เอายังอะ
พร้อม หนึ่งสองสาม เล่นไปก่อนนะคะ
กูกำลังทำอะไรอยู่
ไม่อยากรู้เหมือนกัน แม่งเพลงเฮียไม่เคยร้องร้องไม่เป็นเลยแอนละแนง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 
ไหนร้องด้วยดิให้เต้นนะร้อง ร้องร้องด้วยให้เต้นอ่ะเอาร้องด้วย
มึงลองดิเกล
ไม่เห็นร้องเลย
มาเดี๋ยวร้องให้
แอนละแนงแนงแนง
เอาร้อง เยี่ยยำปัญญา
รอจะอยู่นะคะแรงแรงแรงทีดีวัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรงช่วยเคยแทกให้ฉันเดี๋ยวบอกคำว่าแฟโอ้เบบีบีไม่นานนาจะน่าแซน
มีอันอื่นไหมเอาอันอื่นมันที่เขาฮิตที่ Whatcity เขาทำกันอะมีไหม
อันนี้ก็ฮิต
ฮิตเหรอเอ้ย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 
เอ อ
เอ้ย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 
งั้นเอาใหม่เดี๋ยววันหนึ่งหนูหาที่ฮิตก่อน
เอ้ยเหี้ยเหี้ยก็เหี้ยชื่อเพลงระวังเหยียบตีนเหรอ
อันนี้อ่ะเต้นนะ โมซาดินโดมุนโดโมโรปายาเอโมดิโนดี
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
โด เอโมดาเดียจีจีเดดีเดดีโดโดโรชาลาจีเบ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 จีโดโดโรชายาจีเบจีเบจีเบจี
เฮ้ย
อันนี้
ไอ้ไอ้ท่านี้มันชื่ออะไรวะไอ้นี่มัน แบบหมุนตูดอะ
เอาคนมันรักดีกว่า ของไอซ์สลันยูอ่ะ
ไหนไหน เขียน
เขียนว่าไอซ์สลันยู
เจอไคลแม็กฟูเนี่ย ตั้งแบดไว้ เยอะ
มาพร้อม
เยอะ
เขียนเขาไอซ์เลยเหรอไอซ์เลยเหรอ
เขียนว่า ไอ ซี อี ท่าที่สองอ่ะเนี่ยคนมันรัก
เอ่อ
วิวิลเลียมคนมันรัก
ก็นี่คนมันรัก
มาพร้อม
แต่ร้องเพลงด้วยนะไม่คือถ้าหนูนับปุ๊บหนูต้องร้องเลยนะอ่าจะร้องกับคู่ไอเรียมเลยอ่ะ
หนึ่ง ได้ หนึ่งสองสาม
ปรับปรุงไมค์หน่อยดิ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเจียวเธอมาไว้ดอดทั้งตัวและใจไม่ให้รักช้ำจะรัดไม่ให้สมช้ำจะทรงรบไม่ให้พ้งของใจ โอ้ยยอดดึงมากับใจฉันเลยนะเธอให้นานดึงดึงดึงใจฉัน ได้ไหม คงมารักห้ามไม่ไหวหรือหรือรักห้ามได้ไหมบอกได้ให้ฉันที เฮ้เฮ้
ร้องเราบุตองนี่เรื่อง
ลาบูตองลาบูตองลาบูตองตองตอง ไอ้เหี้ยหมายควาย
เดี๋ยวหาท่าให้ ไอ้นั้นจบละ
เอ้ยไม่ไปซ้อมไม่ไปซ้อมเหรอวะฝรั่งมึงจะเต้นอยู่อย่างเงี้ยนะ
มันมันยังไม่กดเลย
เฮ้ยอันนี้เพลงอะไรอ่ะ
เอ้ยมันมีออกมาน้องมาด้วยเหรอเนี่ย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 มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
เออ ใช่มีนาด้านนั้นน่ะ
นี่นี่นี่เอกเจอเพลงนี้
เอาเหรอ
เฮ้ยอันนี้เพลงอะไรอ่ะ
นี่เพลงนี้เพลงนี้เคยดูไหมมันต้องควงเอวอ่ะมันต้องควงเอวอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ ชื่อ
สมาร์ทเห็นว่าสมาร์ทเจอเลย
เฮ้ยทั้งฮูลู เฮ้เฮ้ฮูลูฮูลูเฮ้เฮ้เฮ้ฮูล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 ูเฮ้เฮ้ฮูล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 ู เฮ้ยเอาเพลงนี้
เลยอ่ะ
เนี่ยไอเฮ้เฮ้ฮูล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 ูเฮ้เฮ้ฮูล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 ูเฮ้เฮ้ฮูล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 ู
กูฟัง อันไหนคือเวอร์ชันจริงเนี่ยกูอยากรู้กูไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
ทางฮูลูเนี่ยทางฮูลู
ของกินปะ ฮูรูฮูรู
ลุกมาเร็ว พี่วิลเลียมหยุดก่อน
ท่าอะไรอะท่าอะไร คือท่าอะไรอ่ะพูด
หนึ่งสองสาม
ไม่ท่าอะไรไม่ใช่ท่าอะไรมันนับอะไรท
ถ้าอะไรเนี่ย
ห้าสมาร์ทนะ
่าอะไร
เดับเดับเดับ
หนึ่ง
ไปดูนึงกวางหา
เสีย
มามา
หนึ่งสองสามเอา เอา เอา เน็ตหลุดเหรอ ไอ้ด้าเน็ตเดียวหลุดเหรอด้า <laughs> หนึ่งสองสามแล้วกูก็ไปเลย <laughs> ตลกไว้เหี้ย อ๋อเพลงเนี่ย อ๋อเพลงนี้หุ่นนะ เดือนละแปดละ มาไปเล่นค่ะเดี๋ยวว่ารอก่อนเดี๋ยวขอ เต้นกับมันหน่อย เน็ตมันหลุดค่ะทุกคน หุ่นนะ หุ่นนะ เบบี้แมนะหุ่นนะ
ลองกดลองกด
มาแล้ว หนูแคท
ว่าแล้ว
เน็ตแรงจัด ไม่เห็นตัวอยู่ดิเอาเห็นแล้ว
เกลเร็วพี่ได้พี่ได้เพลงหนึ่งน้องพี่ออกไปซ้อมแล้วมามาสมาร์ก็ได้มา
เร็วเอาหุ่นนาหุ่นนาบุญนาบุญนาบุญนาก่อน
ฮะอะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมุนนามุนนาเฮีย
ไอ้นี่ไงสมาร์ทไง
อ๋อสมาอ๋อมุนนามุนอ๋อใช่ใช่มันร้องอย่างนี้แหละมันตอนควงเอวอ่ะ
บุญนา
มันฮันนะหึนนาฮันนะหึนนา
อ๋อมันมันร้องยังไงนะ ใครก็เล่นลิเกเหี้ย
บุญนา บุญนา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 
หึนนะหึนนะหึนนะ มาเร็วนับดิสัตว์
อ่ะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออยู่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดินขยับเองอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะ
มามา
อ่ะเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม ไม่เอาไม่พร้อม หนึ่งสองสาม พี่วิลเลียมช้าเอาใหม่
ครับ
หนึ่งสองสาม คุณนะเอ้ยหนูเร็วไปเอาใหม่
อืม
หนึ่งสองสาม
ร้องเลยนะร้องเลยนะ
คุณนะ คุณนะอุนนะบุญนาคุณนะ
หุ่นนะหุ่นนะไอ้เรื่อง
อ่านั่นนะไปทะเลเลย
ไหนอะเกียวไม่ร้องอะเกียวร้องเลยดิ
คุณหนูร้องไม่เป็นนะนอกจากคุณนา
เอ้า ไอ้เรียกไงเรียกมันร้องเป็นเรียบร้อยนี่ท่อนเมื่อกี้
หุ่นนะหึนนะหึนนะหึน พอแล้วยีอ่ะ
วิพี่ชอนดีนะ
อ๋อนี่มาล้อนี่
อี
อัสมันสมาซีนี่มันเจอ
ฮะ ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เออเออเออเอ้าไม่ใช่เปิดดิ
อุนนะบุญนาบุญนา
เอาวังหน้าเวงนาวุงนา
อันไหนคือว่าท่านจริงว่าท่านหลอกอะไรกูไม่รู้ละฟังรู้เรื่องไหม
จริงมันร้องแบบนั้นน่ะ
แต่ที่รู้จักก็คือหุ่นล่าหุ่นลาแค่นั้นแหละ
เพลงนี้เพลงอะไรนะของพิกซี่อ่ะ
Pixie Are ขอโทษนะมองมาทางนี้ Are you lonely Chill chill baby take it easy ถ้าเหงาก็เชิญจะมีอะไรมาคุยกันตรงนี้ Hey hey เธอ ฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey เธอ ฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลยป่ะ ถ้าเธอชอบฉันก็พูดแหละ ฉันก็ชอบเธอนะพูดเลยก็โตโตกันแล้วจะมายึกยักลีลาเพื่ออะไร เธออย่าเพิ่งเข้าใจ
ฉันผิดไหม แบบนี้ไม่ เรียกว่าอ่อย
แต่ปล่อยเธอไปคงจะ
น่าเสียใจ
Get set go.
อะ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 ถึงแล้วบ่อยอะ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 
Are you a good boy?
อยู่ในเพื่อเกิด
'Cause I'm a bad girl.
มาเลยอยู่เลยมาเลยอยู่เลยมา
Come on, let's F E A T. I wanna know who you are เธอเป็นคนยังไงลองมาจอยลองมาจอยกัน ฉันว่าเราเข้ากัน
มาเสร็จละ อยู่เรียกไม่เรียกอยู่เรียกกูไม่เรียกอยู่เรียกไม่เรียกเรียกไม่เรียกเรียกไม่เรียกไม่ดูไม่ดิกไม่เรียกสักดอก ดูลิงไม่ลิงอยู่ลิกไม่ลิก หยอกซ่องหยอกซ้ำหยอกเซ่หยอกเหล่าไปแข่งโนเตได้ไข่ใจ พี่ฮานะ
เอาพี่กิว
บอกมาว่าหนูจอดรถไว้ตรงนี้นะ
ไปไหนอ่ะ
หนูจะไปต่างประเทศก่อนต้องไปเล่น ธนาคาร
ไปไหมจ๊ะ ไปดูบอลปะ ไปเตะบอลไหม
ไปวันที่ยี่สิบไปไหม
ไป จ้า
ไป อยู่ลิกไม่ลิกอยู่ลิกกูไม่ลิกมาลูกไม่ลิกมายิกสักหยอกหยอกซ่องหยอกซ้ำหยอกเซ่หยอกหล่อไปแค่โนเตได้ไข่ไก่